สำหรับวิดีโอนี้จะแสดงเทคนิคในการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี หลักสำคัญในการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสีนั้นจะประกอบไปด้วยเทคนิคที่สำคัญอยู่สองส่วนได้แก่ หนึ่ง เทคนิคการสร้าง selection สอง เทคนิคการเติมสีให้กับภาพ การสร้าง selection สามารถทำได้ด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่โปรแกรม Photoshop นั้นมีให้เช่น เครื่องมือในกลุ่ม Marquee Tool Lasso Tool Quick Selection Tool Magic Wand Tool รวมไปถึง Pen Tool ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการใช้เครื่องมือต่างๆ ให้สอดคล้องกับรูปร่างหรือบริเวณที่ต้องการสร้าง selection และเพื่อนๆสามารถชมวิธีการใช้แต่ละเครื่องมือที่ผมได้จัดทำเป็นวิดีโอ ซึ่งอยู่ในชุด Photoshop cs6 ชุด สี่สิบ เทคนิคน่ารู้ Number สิบ เทคนิคการไดคัตภาพ หรือ Selection Tool สำหรับการสร้างเส้น Selection นี้ก็เพื่อเพิ่มความสะดวกในการเติมสีให้กับบริเวณนั้นนั่นเอง สำหรับเทคนิคการเติมสีให้กับภาพ ก็มีเครื่องมือและเทคนิคต่างๆ ที่สามารถใช้ในการเติมสีให้กับภาพ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของภาพ และความถนัดของนักแต่งภาพที่แต่ละคนมี เครื่องมือและเทคนิคต่างๆ เหล่านี้จะประกอบไปด้วย สอง กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ หนึ่ง การใช้เทคนิคการเติมสีหรือ Fill ด้วยการใส่สีเข้าไปโดยตรง บวกกับการปรับแต่งเพิ่มเติมด้วย Blending Mode ได้แก่ เทคนิคการ Paint และเทคนิคการใช้ Solid Color กลุ่มที่ สอง การใช้เครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มของ adjustment ต่างๆ เช่น Hue Curve Level Channel Mixer และ Color Balance Adjustment ในการสร้างให้เกิดสี ตอนนี้ผมจะเริ่มแสดงวิธีการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี โดยจะเริ่มจากการใช้เครื่องมือที่อยู่ในกลุ่มที่ หนึ่ง ก่อนจะทำการแสดงวิธีการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสีนั้น ผมจะบอกให้เพื่อนๆได้รู้ถึงองค์ประกอบของภาพนี้ก่อนว่าเป็นอย่างไร เพื่อที่จะได้ไม่สับสนในขณะที่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับภาพ จากภาพผมได้ทำไดคัตภาพของนางแบบออกมาก่อน แล้วจึงนำมาวางไว้กับฉากหลังที่เป็นภาพวิวชายหาด ดังนั้นเมื่อมีการใช้เทคนิคในกลุ่มที่หนึ่งนี้ ก็จะไม่กระทบกับฉากหลัง เทคนิคที่หนึ่งคือการ paint หรือการใช้เครื่องมือ Brush Tool ทาสีลงไปที่ภาพโดยตรง ขั้นแรกให้เรียกใช้เครื่องมือ Brush Tool ขึ้นมาก่อน แต่ก่อนที่จะทำการ paint ผมจะคลิกไว้ที่ layer นางแบบ แล้วสร้าง layer group ขึ้นมาก่อน แล้วตั้งชื่อว่าเทคนิคการ paint พร้อมกับนำ layer ภาพของนางแบบเข้ามาไว้ที่ layer group โดยการคลิกแล้วลากเข้าไปไว้ที่ layer group จากนั้นก็จะสร้าง layer เปล่าขึ้นมาหนึ่ง layer และตั้งชื่อ layer ว่า paint สีผิว ต่อไปก็เปลี่ยน Blend Mode ก่อนที่จะเริ่มทำการ paint โดย Blend Mode ที่ใช้หลักๆก็จะมี Overlay หรือ Color แต่เพื่อนๆก็สามารถลองใช้ Blend Mode ตัวอื่นๆได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเลือกใช้เป็น Overlay จากนั้นก็สร้าง Clipping Mask นี้กับเลเยอร์ภาพนางแบบ โดยการสร้าง Create Clipping Mask เพื่อที่เวลาทำการ Paint ก็จะ Paint ที่ภาพของนางแบบเท่านั้น สำหรับการสร้างหรือ Create Clipping Mask นั้นทำได้โดยการคลิกขวาที่เลเยอร์ที่ต้องการให้คลิปกับเลเยอร์ด้านล่าง แล้วเลือก Create Clipping Mask หรือจะใช้วิธีกดปุ่ม Alt ค้างไว้ แล้วนำมาวางไว้ระหว่างเลเยอร์ทั้งสอง ซึ่งจะเห็นว่ารูปร่างของเมาส์นั้นเปลี่ยนไป จากนั้นก็ทำการคลิกลงไปหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้เลเยอร์ด้านบนก็จะคลิปเข้าไปกับเลเยอร์ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมจะเลือกสีที่ foreground โดยใช้ hex code หรือรหัสเบอร์ของสีคือ อี แปด แปด หก ห้า เจ็ด เพื่อทาเป็นสีผิวของนางแบบ และทำการทาให้ทั่วส่วนที่เป็นผิวของนางแบบ เดี๋ยวผมจะทาทับเสื้อผ้าของนางแบบไปด้วย เพราะผมได้สร้างเส้น path เพื่อใช้เป็น selection สำหรับส่วนต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญในการสร้างภาพขาวดำให้เป็นภาพสี ต่อไปก็จะสร้างเลเยอร์เปล่าเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเลเยอร์ แล้วสร้าง Clipping Mask พร้อมกับตั้งชื่อว่า Paint เสื้อและกางเกง ตอนนี้ผมจะเรียกเส้น selection ของเสื้อผ้าขึ้นมา โดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วนำไปคลิกที่เส้น path ของเสื้อและกางเกง โดยก่อนที่จะคลิก path ของกางเกง จะต้องกดปุ่ม Shift ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วเมื่อคลิกแล้วเส้น selection ก็จะแสดงขึ้นมา จากนั้นก็ให้เลือกสี foreground ที่ต้องการ แล้วทำการทาลงไปที่บริเวณนั้น เมื่อทาจนทั่วแล้วให้กดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร D เพื่อยกเลิกเส้น selection จากนั้นก็เปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Overlay Color หรือ Multiply ก็ได้ แต่ผมจะเลือกที่ Color เพราะชอบสีที่ได้จาก Blend Mode Color มากที่สุด สำหรับสีบางส่วนที่มีการ paint แล้วเกินไปยังส่วนอื่นๆ เช่น สีผิวที่เกินไปถูกเส้นผม ก็มีวิธีที่จะนำออกไปได้สองวิธี แต่ก่อนอื่นจะต้องคลิกไว้ที่เลเยอร์ที่ต้องการลบสีออกก่อนนะครับ วิธีที่หนึ่ง เรียกใช้เครื่องมือ Eraser Tool และนำมาทาเพื่อลบสีนั้นออก วิธีที่สอง ทำการสร้าง Layer Mask ให้กับเลเยอร์ของสีผิว จากนั้นก็เลือกสี Foreground เป็นสีดำ ต่อไปก็ใช้ Brush Tool ทำการ paint ลงไปที่บริเวณของสีที่ต้องการปิดการแสดง ต่อไปผมจะแสดงเทคนิคที่สอง หรือเทคนิคการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสีด้วยการเติมสี โดยการสร้าง Solid Color Layer ให้ได้ชมกัน แต่ก่อนอื่นผมจะคัดลอก layer นางแบบขึ้นมา เพื่อไว้สำหรับการแสดงในส่วนของเทคนิคที่สอง โดยการกดปุ่ม Alt ค้างไว้ แล้วคลิกที่ layer นางแบบ จากนั้นก็ลากขึ้นไปไว้เหนือ layer group เทคนิคการ paint จากนั้นผมจะทำการย่อและปิด layer group ที่หนึ่งนี้ไปก่อน แล้วก็ทำตามขั้นตอนเดิม โดยการสร้าง layer group และตั้งชื่อว่าเทคนิคการเติมสีแบบ Solid แล้วนำ layer นางแบบนี้เข้าไปไว้ใน layer group ต่อไปให้คลิกที่ไอคอน Create New Fill Layer แล้วเลือก Solid Color จากนั้นก็เลือกสี โดยผมจะเลือกสี Hex Code Number อี แปดแปดหกห้าเจ็ด เหมือนกับเทคนิคที่หนึ่ง แล้วกดปุ่มโอเค เพื่อนๆจะเห็นว่าสีของ Solid Color นั้นจะแสดงเต็มพื้นที่ของภาพทั้งหมด นั่นเป็นเพราะเรายังไม่ได้สร้าง Clipping Mask นั่นเอง แต่เมื่อสร้างแล้วสีของ Solid Color ก็จะแสดงเฉพาะส่วนของภาพนางแบบเท่านั้น ต่อไปก็จะต้องทำการเปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Overlay หรือ Color จากนั้นเมื่อต้องการเติมสีให้กับส่วนอื่นๆ ก็เพียงให้ทำตามขั้นตอนเดิม บวกกับเทคนิคบางส่วนเพิ่มเข้าไป โดยเริ่มจากขั้นตอนเดิมคือ คลิกเลือก Solid Color และเลือกสีที่ต้องการ ต่อไปก็สร้าง Clipping Mask เมื่อเสร็จจากขั้นตอนเดิม ซึ่งจะเห็นว่าสีของ Solid ได้เติมเข้าไปเต็มตัวของภาพนางแบบ นั่นก็เพราะยังไม่ได้ทำการใส่เทคนิคเพิ่มเติมเข้าไป การใส่เทคนิคเพิ่มเติมทำได้โดย ขั้นแรก ให้คลิกที่ Layer Mask Thumbnail ของ Solid สีม่วง เพื่อที่จะทำการเติมสีดำให้กับ Mask สำหรับการเติมสีให้กับ Mask ทำได้โดยให้เปลี่ยนสี Foreground เป็นสีดำ จากนั้นก็กดปุ่ม Alt ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Backspace เพื่อทำการเติมสีดำให้กับ Layer Mask Thumbnail เมื่อเปลี่ยนสีของ Layer Mask Thumbnail เป็นสีดำแล้ว จะเห็นว่า Solid สีม่วงนั้นหายไป ก็เพราะได้ทำการปิดการแสดงสิ่งต่างๆ ของ Layer นั้นโดยการเปลี่ยน Layer Mask Thumbnail ให้เป็นสีดำ ต่อไปก็ให้คลิกที่ Path Panel แล้วกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ และคลิกที่เส้น Path สำหรับเสื้อและกางเกง เพื่อสร้างเส้น Selection เมื่อเส้น Selection แสดงขึ้นมาแล้ว ก็ให้กลับไปเปลี่ยนสี Foreground ให้เป็นสีขาว โดยการกดปุ่มตัวอักษร X แล้วก็ทำการเติมสีด้วยเทคนิคเดิม คือกดปุ่ม Alt ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Backspace เพื่อเติมสีขาวเข้าไปที่ Mask เพื่อเปิดการแสดงบางส่วนของ layer นั้น หรือนั่นก็คือการเปิดให้แสดงสีของ Solid Color ที่ใส่ให้กับเสื้อผ้านั่นเอง จากนั้นก็ยกเลิกเส้น Selection และทำการเปลี่ยน Blend Mode ให้เป็น Color เทคนิคการเติมสีแบบ Solid Color นี้จะเหมาะกับบริเวณของภาพที่มีพื้นที่กว้าง เพราะจะทำให้การเติมสีนั้นทำได้รวดเร็วมากกว่าเทคนิคแบบที่หนึ่ง หรือการ paint ดังนั้นสำหรับในส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนเล็กๆ หลังจากที่ใช้เทคนิค Solid Color แล้วก็อาจจะต้องใช้เทคนิคที่หนึ่งเข้ามาเสริม หรือขณะเดียวกันก็สามารถที่จะใช้เทคนิคที่สองนี้ไปใช้ร่วมกับเทคนิคที่หนึ่งได้เช่นกัน จากนั้นก็เริ่มการ paint หรือการเติมสีให้ได้ตามความคิดสร้างสรรค์จนเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็คือเทคนิคการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสี ด้วยเทคนิคการ paint และการเติมสีด้วย Solid Color สำหรับเทคนิคการเปลี่ยนภาพขาวดำให้เป็นภาพสีของกลุ่มที่สอง สามารถติดตามชมได้ในวิดีโอถัดไปนะครับ
สามารถติดตามชมได้ในวิดีโอถัดไป